นะ มาดูเจ้าอ้วนเรากินนะคะ หญ้ากองเต็มเลยนะคะพี่ควานเราก็ โอ้ยทั้งกินทั้งเหยียบนะคะเพราะหญ้าเยอะนะคะหญ้าเยอะ แต่จะเป็นหญ้าอ่อนหน่อย กินไปด้วยหลับตาไปด้วย ทรงผมก็ สามเส้นแล้วก็มีอะไรข้างๆ โอ้ยมียอยข้างน้ำมันนี่ ยอยข้างอีกสองเส้นนะคะ <laughs> นำโชคนะคะ ทรงผมนี้นำโชคประดิษฐ์เองนะคะ อึ่งอ่างของเรานะคะนี่แม่ๆบางท่าน หรือว่าแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะคะอาจจะ สงสัยนะคะว่าฉายาอึ่งอ่างนี่ได้มาจากไหนนะคะ นี่นะคะเวลากินอิ่มท้องจะพองนะคะดูค่ะข้างๆนะคะ เวลานำโชคนอนนี่คือเห็นชัดมากเลยนะคะจะเหมือนอึ่งอ่างมากเลยนะคะ อึ่งอ่างพองลมนะคะเราก็เดินไล่ฉายานั้นมาเลยนะคะ ตอนนี้พี่ควานเราก็ตัดหญ้านะคะเสียงเครื่องตัดหญ้า ดูนำโชคเคี้ยว ยังไม่มีกล้วยนะครับยังไม่มีกล้วยนะครับวันนี้ยังไม่ได้ไปตลาดนะครับ แหมอยากกินกล้วยแล้วหรือเปล่า เมื่อวานก็ไปกินผลไม้มาแล้วไม่ใช่หรอแต่น้ำโชคนี้ ถ้าได้กล้วย <laughs> ม้วนงวงนะคะม้วนงวงอ้าวอ้าว <laughs> งวงอ่อนมากเลยนะคะน้ำโชค ทรงผมอะไรจ๊ะ อันนี้คือทรงผมอะไรจ๊ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนเสียงก่อนเร็ว เร็ว ไหนทำเปล่า เดี๋ยวเราจะลองสั่งน้ำโชคให้สวัสดีครับก่อนตอนนี้เคี้ยวอยู่นะคะเคี้ยวอยู่ นี่ทรงอะไรอีกอ่าทรงผมอ่ะสวัสดีครับก่อนเร็วๆเราไม่มีผลไม้มาล่อนะคะน้ำโชคจะไม่ทำเดี๋ยวเราไปเอาผลไม้แป๊บหนึ่ง อ้าวได้ผลไม้มาแล้วนะคะ นี่เราจะเอามาล่อเจ้าอ้วนเรานะคะ ว่าจะทำตามคำสั่งเราหรือเปล่า เพราะเราไม่ใช่ควานนะคะอ่ะสวัสดีครับก่อน ขอเสียงก่อน เร็วๆเสียงด้วยลูก เสียง ยังเคี้ยวอยู่นะคะเดี๋ยวๆเสียงด้วยอะไรเร็ว เดี๋ยวครับก่อน สวัสดีครับดีๆยี่เสียงเบามากเลยอ่ะกวักมือก่อนกวักมือ กวักมือก่อน กวักกวักกวักก่อนเร็ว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 อ่ะอ่ะ สวัสดีครับก่อนเสียงอีกก่อนเสียง เนี่ยสั่งเสียงได้นะคะ สั่งเสียงได้ เอาไปหนึ่งลูก ถ้ามีของกินนี่ถ้าไม่ใช่พี่ควานเราก็สั่งนำโชคได้เหมือนกันนะคะ อ๋อคุณป้า เดี๋ยว เอานำโชคกวักมือก่อนเร็วกวักมือ กวักมือ เราจะสั่งได้ไหมฮะ กวักมือกวักมือกวักมือก่อนกวัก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 ก่อน กวักมือก่อนกวักมือกวัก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 อ่าเราก็สั่งได้นะคะ มีของกินนะคะนี่ <laughs> เรามีของกินเราก็สั่งนำโชคได้อะ เสียงก่อนเร็วลูก เสียงก่อนเร็วคนเก่งเร็ว เสียง เสียง ไม่ใช่จุ๊บไม่ใช่จุ๊บอ่าจุ๊บนะคะ นี่นำโชคจุ๊บนะคะ เสียงลูกเสียง เร็วเร็วเร็ว เสียงก่อนเสียง อ่า สั่งได้ดั่งใจนะคะ ถ้ามีของกินแล้ว เดี๋ยวเราจะแบ่งให้คุณป้าด้วยคุณป้า อ่ะลองสั่งลองสั่งที่เด้าสิเด้าสิเขาจะเด้าให้เราไหมเด้าก่อนเด้าก่อน นำโชคเด้าสิเด้าสิ เด้าสิเด้าเด้าเด้าเร็วเร็วเด้าก่อนเร็วเร็ว ไม่ใช่เด้าก่อน เด้าก่อนเอา ไม่ยอมนะคะไม่ยอม ไม่ยอมนะคะนำโชคไม่ยอมเด้านะคะเอาเสียงก่อนนะเอาให้กินหมดเลยอะ มา วิเดินหนี เอา มีงอนหรือเปล่านะคะเดินหนีนะอ่ะมามามาเสียงก่อนมาให้กินหมดเลยอะ เสียงก่อนมา เสียงก่อนเร็ว โอเค เอาไปลูกพี่ <laughs> เออมีของกินเราก็สั่งนำโชคได้นะคะเอาวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะคุณแม่นะคะเป็นคลิปมา ดูปฏิกิริยานำโชคนะคะว่ามีของกินแล้วเราจะสั่งได้ไหมนะคะ เราไม่ใช่ควานนะคะที่เราไม่ใช่ควานแล้วเราจะสั่งนำโชคได้หรือเปล่านะคะมีของกินนะคะสั่งได้นะคะสั่งได้ สั่งสวัสดีแล้วก็กวักมือได้นะคะนำโชคนะคะ วันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ